สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตาลาตรีวิทยวัฒน์นะคะ มาพร้อมกับ
ผมอาจารย์เนครับ
มากับ
เจ๊ค่ะ
รายการเลยคะ
วันนี้รายการมหัศจรรย์มู
อ่ามหัศจรรย์มูอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ปากช่องครับสำนักสงฆ์ป่ามะขาม
อืม <laughs> สำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์นะครับ
สำนักสงฆ์ป่ามะขามนะคะ
ครับผม
วันนี้นะคะ มหัศจรรย์มูมาถึงที่นี่แล้วนะคะไม่ได้มามือเปล่านะคะ เรามีเนี่ยโอ้เยอะแยะเลย
มี แพมเพิร์สค่ะแล้วก็ม
มีแพมเพิร์ส
เจลี
แผ่นซับ
นะคะ อ่า
นะคะแผ่นรองซับแล้วก็มี
ถุงมือยาง
หน้ากากอนามัยค่ะ
ของใช้ที่จำเป็น
แล้วก็ ใช่มีทิชชู่เปียกมีค่ะ
ที่นี่มีพระสงฆ์อาพาธอยู่หลายรูปเลยด้วยกันนะครับวันนี้ทางทีมงานของเรานะครับและแต่ราตรีวิทยวัฒน์นะครับรวมถึง
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี เราเดินทางมาที่นี่เราก็เห็นบรรยากาศข้างในด้วยนะครับ ก็เลยอยากจะนำสิ่งเหล่านี้มามอบให้และทราบว่าทางสำนักสงฆ์ที่นี่เองนะครับ
โอ้
ไม่ได้มีบัญชีในการ
การรับโอนรับโอน
รับโอนหรือบริจาคอะไรนะครับนั้น
ใครอยากทำนะ
ใครทำ
ต้องมาทำที่นี่เลย
มาทำที่นี่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครไปเห็นที่ไหนเปิดรับบริจาคหรือมีเรี่ยไรไม่ใช่ที่นี่แน่นอนนะครับมิจฉาชีพ
นะคะนะคะ ไม่ใช่ จริงต้องมาที่นี่โดยตรงเลยค่ะ ที่นี่มาเลยที่นี่มา
ครับผม
อืม
ที่นี่มาได้นะคะ แต่ถ้ามีบัญชีเปิดรับไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เลยนะคะ
เรามาด้วยความบริสุทธิ์ใจพร้อม
อืม
ใช่
กับคณะบุญของเราวันนี้ได้เดินทางมาก็มาด้วยใจอิ่มเอิบนะครับ
ค่ะ
เป็นแล้วมีความสุขเนาะเป็นมีความสุขว่าโหวัดสะอาดสะอ้าน
ค่ะ สะอาดมากค่ะ
สะอาดมากแล้วก็โอ้โหต้อนรับเราดีมากน่ารักมากและยิ่งทำให้เราเห็นแม่โอ้ตายแล้ว
ครับ
วันนี้เราไม่ได้มาแค่รายการนะแม่
เออว่า
วันนี้เรามี เอฟ ซี ร่วมของกับเรามาด้วย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ
ด้านนี้เลยนะครับ
โอ เอฟ ซี นะคะพวกเรา
นะครับ
นะคะนะคะ
เดี๋ยวช่วงค่ำเราจะมีถ่ายทำรายการในช่วงช่วงช่วงเย็นจนถึงดึกเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะใช้เสียงนิดหน่อยได้เกรงใจด้วยเพราะว่ามีพระท่านนอนอาพาธอยู่นะครับเราก็อาจจะ
อันนี้ นะคะนะคะ
เบาๆเสียงลงหน่อยหรือไปหาสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะครับ
ค่ะ
นะคะนะคะ
มาช่วยกันนะคะมาช่วยกันค่ะบริจาคสิ่งของนะคะหรือว่ามาร่วมนะคะ
ค่ะ ทำบุญก็ได้นะคะอะไร
ทำบุญ
ใช่ครับ
ก็ได้นะคะเล็กๆน้อยๆยินดีเสมอค่ะคือ
ครับ
ที่นี่ยินดีเสมอนะคะ ไม่ว่าจะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กพร้อมเสมอค่ะ พร้อมพร้อมจากใจ
ขอบคุณครับอนุโมทนาด้วย
ขอบคุณนะคะ
อันนี้สงส์จากจากวันนี้ของเราอันนี้สงส์อาจารย์อวยพรให้
ครับ ครับผม
เอฟซี แล้วก็
อ่า
ค่ะผู้ชมเพจทางวัดหน่อย
ครับผม ก็ผมรายการมหัศจรรย์มูนะครับวันนี้เดินทางมาถึงแล้วในอานิสงส์ของการได้ถวายสิ่งของจำเป็นเหล่านี้ให้กับพระสงฆ์ที่อาพาธอย่างที่เราทราบอยู่ครับความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาของโลกเป็นธรรมดาของมนุษย์แม้แต่พระสงฆ์เองนะครับก็คือบุคคลเป็นมนุษย์ทั่วไปที่มีการเกิดแก่เจ็บตายและป่วยเมื่อวันหนึ่งที่ร่างกายสังขารนั้นเนี่ยนะครับเกิดทุกขเวทนาก็จะต้องรับการรักษาเหมือนทั่วไปของพวกเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้พวกเราก็คือเรื่องของบุญเราทำบุญได้สิ่งเหล่านี้ก็จะตอบแทนกลับคืนมาใครที่เจ็บป่วยหรือใครที่ตอนนี้อาจจะคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวประสบปัญหาต่างๆการที่เราได้เสริมครับถ้าพระที่อาพาธอยู่ท่านมีอาการดีขึ้นบุญเหล่านี้ก็จะได้กลับคืนมาที่เราให้เรามีอาการที่ดีขึ้นหรือตามความเชื่อนะครับว่าเราได้ทำ กับ พระสงฆ์ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญของพระพุทธศาสนาก็เท่ากับเราต่อยอดเนื้อนาบุญและส่งเสริมให้พุทธศาสนาสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเช่นเดียวกันด้วย
อาจารย์อวยพร เอฟ ซี เราสุขภาพแข็งแรงสิ
อ่า
ให้เอฟ ซี สุขภาพแข็งแรงให้ทุกคนแข็งแรงให้แม่แตนแล้วก็
นะคะ ค่ะ ทุกคนเลย
คนที่ร่วมบริจาคกันมาแข็งแรงทุกๆคนด้วยนะครับก็ขอให้พระท่านที่รับไปได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ให้ทุกๆรูปมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงต่อไปด้วยครับ
แข็งแรงทุกคนนะคะ ค่ะ